รู้หรือยังว่าเกษตรกรไทยจริงๆแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ได้เงินสดจากรัฐหลายอย่างมาก แต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้นะ หรือไม่เนี่ยก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์กันเลย และคลิปนี้เนี่ยจะพามาดู 10 สิทธิ์สวัสดิการเงินสดของเกษตรกรที่มีจริง มีตั้งแต่ไร่ละ1,000 บาท ไปจนถึงเงินช่วยภัยแล้งช่วยน้ำท่วม ที่หลายคนเนี่ยพลาดเพราะไม่รู้ข่าว อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะ สิทธิ์นี้เนี่ยของเกษตรกรโดยเฉพาะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะ ว่าเงินช่วยเหลือเกษตรกร ส่วนใหญ่จะอยู่ในระบบของกองทุนฟื้นฟู แล้วก็กองทุนอุดหนุนจากภาครัฐ โดยจะโอนผ่านบัญชีธกส.เกือบทั้งหมดนะ แปลว่าถ้าเรามีทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตร หรือว่ามีฟาร์มบุ๊กเนี่ยถือว่าคุณมีสิทธิ์แล้วครึ่งหนึ่ง สิทธิ์ที่หนึ่งเนี่ยเป็นสิทธิ์ยอดฮิตนะ แต่หลายคนก็ไม่เคยใช้ โครงการช่วยเหลือผู้ปลูกข้าวนาปีปี 2568 รัฐเนี่ยให้เงินไร่ละ1,000 บาทสูงสุด 10 ไร่ รวม 10,000 บาทต่อครัวเรือน โอนตรงเข้าธกส.นะ ตรวจสอบได้ในเว็บไซต์ของธกส.หรือไม่ก็แอป BAAC Mobile สิทธิ์ที่2เนี่ยนาปีก็มีนะ นาปังเขาก็ยังได้ รัฐเนี่ยจ่ายให้ไร่ละ 1,000 บาทอีกชุดเหมือนกันนะ แต่จะต้องขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวนาปลังให้ทันในรอบนั้น ซึ่งปี 2568 เนี่ยก็เพิ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนนะ ช่วงมกราคมที่ผ่านมานั่นเอง สิทธิ์ที่3เนี่ยต้องย้อนหน่อยนะ แต่ว่ายังมีผลกับหลายคน โครงการเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาท ที่จ่ายเดือนละ 5,000 บาท 3 เดือนช่วงโควิด คือมีบางจังหวัดเนี่ยยังจ่ายรอบตกหล่นอยู่ ก็สามารถเข้าเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตรเช็คสิทธิ์ย้อนหลังกันได้เลย สิทธิ์ที่4เนี่ยถ้าเจอน้ำท่วมภัยแล้งลูกเห็บ รู้ไหมว่ารัฐเนี่ยก็มีเงินชดเชยให้นะ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยจะได้รับไร่ละ 1,113 บาท หรือกรณีเป็นสวนผลไม้เนี่ยต้นละ 1,670 บาทเลยนะ สูงสุดได้ถึง 30 ไร่กันเลย สิทธิที่ 5 เกษตรกรเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูมีเหมือนกัน ถ้าเจอโรคระบาดจะได้ชดเชยตามจำนวนสัตว์ เช่นวัวเนี่ย 5,000 บาทต่อตัว หมู 3,000 บาท ไก่ 40 บาท คือขึ้นอยู่กับความเสียหายนะ แล้วก็เอกสารที่ยื่นกับปศุสัตว์อำเภอ สิทธิที่ 6 เนี่ยใครเป็นอสม.เกษตร หรือว่าช่วยงานชุมชนเนี่ยก็จะมีกองทุนอสม.แห่งชาติดูแลนะ เงินช่วยค่ารักษาค่าทำศพ ค่าทำงานเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ รวมสูงสุดใน 30,000 บาท แต่ต้องเป็นสมาชิกก่อนนะ สิทธิ์ที่ 7 เนี่ยหลายคนไม่รู้เลยว่าถ้าเราเป็นเกษตรกรอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถขอรับเงินสนับสนุนรายเดือนได้นะ ตั้งแต่ 500 จนถึง 1,000 บาท จากกองทุนผู้สูงอายุเกษตรกรได้เลย คือยื่นได้ที่อบต.หรือว่าสำนักงานเกษตรอำเภอนั่นแหละ สิทธิ์ที่ 8 บางคนเนี่ยไม่รู้เลยว่าเงินช่วยเกษตรกรเนี่ยไม่ได้มีแค่แจกฟรี แต่ยังมีกู้ดอกต่ำนะ เช่นโครงการกองทุนฟื้นฟูเกษตรกร ดอกเบี้ยเนี่ย 0.01 ต่อเดือน วงเงินไม่เกิน 200,000 บาทต่อรายสำหรับฟื้นฟูอาชีพนะ สิทธิที่ 9 ช่วงหลังรัฐบาลส่งเสริมเปลี่ยนจากข้าวเป็นพืชใช้น้ำน้อย อย่างเช่นข้าวโพด มันถั่วเหลือง ถ้าลงทะเบียนเข้าร่วมเนี่ยจะได้ไร่ละ 1,500 บาทเลยนะ เรียกว่าเป็นเงินสดสนับสนุนปรับตัวในยุคแล้งนี้ สิทธิที่ 10 สิทธิสุดท้าย ใครที่ใช้รถไถเครื่องสูบน้ำมีสิทธิ์รับเงินคืนค่าน้ำมันด้วยนะ กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมีโครงการที่จะคืนเงินให้ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเครื่องจักรเกษตรกรแล้ว รู้ไหม อันนี้เนี่ยแทบไม่มีใครเนี่ยรู้เลย เห็นไหมล่ะว่าสิทธิ์เนี่ยเยอะมากๆ แต่ปัญหาคือคนไม่รู้นะ หรือไม่ก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร ทำให้พลาดเงินหลักหมื่นต่อปีแบบฟรีไปเลยนะ อย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์นะ ที่เว็บไซต์ efarmer หรือไม่ก็ LINE BAAC Family สมัครไว้เถอะนะ ปีหน้าเนี่ยเงินเข้าแน่นอน